ใครอยากซื้อก็รีบซื้อนะ
ก็ถือว่าเป็นคอลัมน์ที่ราคาถูกตัวหนึ่งเลย
ใช่
คือเราแทบจะไม่เห็นคอลัมน์ราคานี้
แล้ว sub 15
ได้ทับ15ด้วย
ดอก 4 นิ้ว 8 ดอก
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมนัท AudioCity ครับ
สวัสดีครับผมป้ายซิตี้ครับ
โอเค วันนี้ครับก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าตรงนี้เป็นลำโพงคอลัมน์แต่วันนี้เป็นของแบรนด์ SOUNDVISION ครับ
ใช่
รุ่นนี้ครับก็จะมีชื่อรุ่นว่า
ACS-1500
ใช่ใช่
ใช่แต่ถ้ารหัสแยกเนี่ยอันนี้จะเป็น ACS-1500S แต่อันนี้เป็น
ACS-1500C ก็คือลำโพงคอลัมน์ทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะประกอบด้วยกัน2ส่วน คือส่วนที่เป็นซับวูเฟอร์แล้วก็ในส่วนที่เป็นคอลัมน์ที่มีดอก
ใช่ ครับ
mid-high อยู่ข้างใน
ใช่แต่อาจจะเห็นว่าทรงเนี้ยมันอาจจะดูป้อมๆเนาะเตี้ยๆเหมือนป่องควันอ่ะ
ครับ
ใช่เพราะว่านี่เสามันมีเสายาวกับเสาสั้น
ใช่ใช่
ใช่เสาสั้นเราใช้เสาสั้นอยู่เพราะว่าคือมันสูงจริงประมาณ2 เมตรได้มั้งผมว่านะ
เดี๋ยวมันจะเลยจอเราไป
ใช่มันเลยจอไปเลยใช่ผมก็เลยอันนี้คือเสาที่เขาให้มาเขาจะให้มา2เสานะครับเป็นเสานี้แล้วก็เป็นเสาสั้นนะครับผมอันนี้ก็เอาไว้ใช้
ก็คือใครที่ต้องการกระจายเสียงให้มันได้ไกลขึ้น
ก็ใช้เสา
ก็ใช้เสายาวไปเลย
แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปที่ตั้งเสาให้ดู จะเป็นอย่างนี้แล้วก็คอลัมน์เนี่ยรูปทรงของเขาเนี่ยก็คือแข็งแรงแต่ประเด็นคือราคาถูกด้วยราคาเนี่ยไม่เกิน
วัสดุ
30,000 บาท
อยู่ในช่วงเกือบ30,000
ใช่ราคาณปัจจุบันนะตอนนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะขึ้นอีกไหมนะครับผมใครอยากซื้อก็รีบซื้อนะ
ครับณตอนนี้ณวันนี้ ครับ ก็ถือว่าเป็นคอลัมน์ที่ราคาถูกตัวหนึ่งเลย
ใช่
คือเราแทบจะไม่เห็นคอลัมน์ราคานี้
แล้ว sub 15
ได้ทับ15ด้วย
ดอก 4 นิ้ว 8 ดอก
ใช่ ใช่ครับก็เดี๋ยวมาดูทีละส่วนเดี๋ยวผมอธิบายสเปคคร่าวๆครับผมในส่วนของลำโพง sub เนี่ยก็เมื่อกี้ป้ายบอกไปแล้วจะมีขนาด 15 นิ้ว แล้วตัวนี้ก็จะให้กำลังขับเนี่ยที่ 600 วัตต์ RMS ก็คือเขา peak ได้ถึง 1,200 วัตต์ ด้านในเขาก็จะมี built-in เครื่องขยายเสียงของเขาเป็น Amp Class D แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีพวก
ครับ
DSP ที่เปลี่ยนโหมดการใช้งานได้มี preset ให้ แล้วก็พวก
ใช่
Input Output ต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
ครับผม
ในส่วนของ sub เนี่ยเฉพาะส่วน sub เนี่ยจะตอบสนองอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ถึง 180 เฮิรตซ์
คือลงได้ลึกเลย
ใช่ลงได้ลึกมาก แล้วก็ต่อไปครับส่วนของคอลัมน์อันนี้ก็จะเป็นลำโพง full range อยู่ข้างในขนาด 4 นิ้ว 8 ดอก อันนี้เราก็ไม่ค่อยได้เห็นพ่วงคอลัมน์ที่เป็นใหญ่ขนาดถึง 4 นิ้วเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวแรกเลยที่เอามาที่ทำออกมา
ใช่ ก็บอก เลยว่าเป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าดอกเขาเนี่ยคือเขาดีไซน์มาจากแบบว่าอิตาลีนะใช่แล้วก็
ครับ
DSP ของเขาเนี่ยมาจากอเมริกา
อ๋อเป็นเทคโนโลยีของต่างประเทศเลย
ใช่
ก็ดอกนี้ก็เรียงกันแบบ line array ครับก็กำลังขับเนี่ยจะอยู่ที่ 300 วัตต์ RMS peak ได้ถึง 600 ครับในส่วนนี้ครับก็จะตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 110 เฮิรตซ์ถึง 18K เฮิรตซ์เลย
ใช่และที่สำคัญก็มีบลูทูธด้วย
ใช่บลูทูธก็เชื่อมต่อง่ายๆเลยใช้เปิดเพลงเล่นเพลงที่เราชอบได้เลยสะดวกมาก
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กให้ดูก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม
ๆครับ
สายที่เขาให้มาเนี่ยในกล่องของเขาเลยเนี่ยคือพร้อมใช้งานเลยคือมีตรงนี้เป็น
Speakon
speakon หัว speakon สายนี่หนามากเลยนะเส้นใหญ่มากๆเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ
คือเขาแถมมาดีอ่ะแถมมาดีมากเลย
ใช่ สายอันนี้ก็เป็น power con
Power Con ครับ
ใช่ไว้เสียบกับ sub อันนี้เป็น
จ่ายไฟให้เขา
speakon นะครับก็คือต่อจาก
ครับ
sub ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาคอลัมน์
ใช้ต่อลำโพง2ตัวเข้าด้วยกัน
ใช่ครับผมเขาให้มาครบเครื่องเลยคือไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยนะก็สามารถใช้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็เสียบ sub แล้วก็อันนี้ power con นะครับก็เป็น power ของเขานะครับก็เป็นมันจะเป็นปลั๊กสีน้ำเงินนะครับที่อยู่ด้านหลัง
ก็คือเชื่อมต่อง่ายๆเนาะ
ไม่ยุ่งยากเลยนะคือมันเป็นเขาเรียกว่าระบบอนาล็อกนะไม่ได้เป็นหน้าจอดิจิตอล
ครับ เป็นจุดเด่นของลำโพงชนิดนี้อยู่แล้วด้วยคือแบบเคลื่อนย้ายง่ายติดตั้งง่าย
ใช่ ตัวนี้ก็คือมีที่หิ้วให้ตรงนี้
สะดวกไปอีก
sub ก็มีที่หิ้วให้เหมือนกันใช่ทั้งสองฝั่งต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ด้านข้าง ครับ
ดูกันเลย
มาดูกันในส่วนของด้านหลังของ ลำโพงคอลัมน์ ACS 1500 นะครับในส่วนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ในส่วนของปลั๊กเนี่ยก็จะเป็นแบบ power con เสียบเข้าไปแล้วก็บิดเพื่อล็อกตรงนี้จะเป็นปุ่ม power ครับกดเปิดเครื่องได้เลยเราก็จะเห็นสถานะไฟขึ้นมาตรงนี้ด้วยครับจะมีสถานะ power แล้วก็เป็นสัญญาณ signal ที่เข้ามาแล้วก็เป็น limiter ครับอันนี้ก็จะบอกสัญญาณที่ดังเกินก็จะขึ้นเตือนเราตรงนี้ครับในส่วนของ volume ครับเราจะปรับแยกกันได้เลยทั้ง2ส่วนเนี่ยจะมีส่วนของ volume subwoofer แล้วก็เป็นของ full range หรือคอลัมน์ที่อยู่ด้านบนปรับแยกกันได้อิสระเลยครับแล้วก็ในส่วนของบลูทูธครับจะอยู่ด้านนี้มีสัญลักษณ์บลูทูธนะครับกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ครับ เพื่อทำการ pair หรือจับคู่ได้เลยเขาจะกระพริบรัวๆแบบนี้แล้วเราก็เอาอุปกรณ์เช่นมือถือเนี่ยมาจับคู่กับเขาได้เลยในส่วนของ DSP จะมี preset ให้เรา 5 โหมดตรงนี้ครับสามารถกดสวิตช์เพื่อเลือก preset ได้แบบนี้เลยครับก็จะมี Default ก็คือค่าปกติ Flat ไว้ครับถัดลงมาก็จะเป็น Music ใช้เปิดเพลงทั่วไปแล้วก็ถัดไปจะเป็น Dance ครับก็ใช้เปิดแนว EDM ก็ได้ครับเป็นพวกเพลงเต้นในปาร์ตี้อะไรทั่วไปได้เลยแล้วก็โหมด Speech ครับสำหรับงานพูดงานบรรยายสุดท้ายก็จะเป็นโหมดสำหรับดนตรีป๊อปครับถัดมาครับมาดูกันในส่วนของ Input ครับอันนี้จะมี Input อยู่ 1 ช่องเป็นแบบ Combo Jack อันนี้ก็จะรองรับสาย XLR แล้วก็สายสัญญาณแบบ phone jack phone ได้เลย สามารถนำมา Input ช่องนี้ได้เลย แล้วก็มี Line Output แบบ XLR 1 ช่องครับ ก็สามารถเชื่อมต่อไปที่ลำโพงอีกชุดหนึ่งก็ได้ มีสวิตช์เลือกสัญญาณ out เนี่ยเป็น Link หรือ Mix ก็ได้ครับ ด้านนี้ครับเป็นช่องสัญญาณแบบ Speakon อันนี้ใช้เชื่อมต่อระหว่างตัว Subwoofer กับตัวคอลัมน์ด้านบนได้เลย
โอเคครับผมก็ได้ฟังเสียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณนัทว่าคุณนัทชอบไหมตัวนี้
ประทับใจมากต้องบอกเลยว่าแบรนด์ไทยเราก็ไม่แพ้ใครเหมือนกัน ตัวนี้เสียงนี่ครอบคลุมได้หลากหลายเลยใช้ได้หลายงานเลยครับ
ถ้าซื้อคู่อ่ะรับงานได้เลย
ซื้อคู่ยิ่งใช่รับงานได้เลยสบายเลยคือใช้เป็น PA สองข้างซ้ายขวาในงานแสดงดนตรีสดงานอีเวนต์อย่างเงี้ยได้เลยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มานำเสนอกันน่าสนใจมากตัวนี้มาฟังกันได้ครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น SOUNDVISION ACS-1500 นะครับตัวนี้นะก็สามารถสแกน
ครับครับ
QR Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาดูได้ที่
ครับผม
audiocity.co.th นะครับเราก็มีรูป 360 องศาให้ลูกค้าเนี่ยหมุนดูได้เลย
อืม ในเว็บไซต์
ใช่หมุนดู
ครับ
รายละเอียดของเขาเองเลย
ใครอยากมาทดลองฟังเสียงตัวจริงมาได้เหมือนกันที่โชว์รูมมีที่ซอยสายไหม 85 แล้วก็สาขา
ใช่
CDC เลียบด่วนรามอินทราครับ
ครับผม ทั้งสองสาขาเลยแต่ว่ายังไงก็เข้ามาเช็คของกันก่อน
ถูกต้อง ครับ
ว่าสาขาไหนมีของอยู่บ้างนะครับบางทีว่า
ใช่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 
ของหมดเลยของหมดไวมากนะครับสำหรับตัวนี้
อืม ครับ
สำหรับใครนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ